วิธีปลดปล่อยตัวเองจากวังวนความคิดซ้ำซาก ทำไมเราถึงติดอยู่กับอดีต เคยไหมที่คุณเผลอคิดถึงเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในอดีต คำพูดที่อยากแก้ไข หรือโอกาสที่ปล่อยให้หลุดลอยไปการคิดวงเวียนถึงอดีตเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่เมื่อมันกลายเป็นสิ่งที่ครอบงำจิตใจอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตความสุข และคุณภาพชีวิตของเราได้ ทำไมเราถึงคิดวงเวียนกับอดีต การคิดซ้ำเกี่ยวกับอดีต หรือที่เรียกว่า rumination เป็นกระบวนการทางจิตวิทยา ที่ทำให้เราหมกมุ่นอยู่กับความคิดด้านลบการคิดแบบนี้อาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น หนึ่ง ความรู้สึกผิด และเสียใจบางครั้งเรารู้สึกว่าหากย้อนเวลากลับไปได้เราจะเลือกทำสิ่งที่แตกต่าง สอง ความต้องการเข้าใจอดีต เราพยายามวิเคราะห์ และค้นหาสาเหตุของสิ่งที่เกิดขึ้น สาม ความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต เมื่อเรากลัวว่าประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยเรา จึงพยายามหาทางป้องกันความผิดพลาดเดิม สี่ แรงกดดันจากสังคมและวัฒนธรรมบางครั้งสังคม หรือครอบครัวอาจกดดันให้เรายึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวในอดีต ห้า นิสัยและโครงสร้างสมองสมองของมนุษย์มีแนวโน้มให้ความสำคัญกับประสบการณ์ด้านลบมากกว่าด้านบวก เนื่องจากเป็นนกลไกการเอาตัวรอดของมนุษย์ในอดีต ผลกระทบของการคิดวงเวียนเกี่ยวกับอดีต หากปล่อยให้ตัวเองติดอยู่กับอดีต เป็นเวลานานอาจส่งผลเสียต่อชีวิตในหลายๆด้าน เช่น ความเครียดและภาวะซึมเศร้าการคิดซ้ำไปมาสามารถเพิ่มระดับฮอร์โมนความเครียด และทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ การลดคุณภาพของความสัมพันธ์หากเราหมกมุ่นอยู่กับอดีต เราอาจละเลยคนรอบข้าง หรือทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด การสูญเสียโอกาสใหม่ๆ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราอาจพลาดโอกาสที่มีอยู่ตรงหน้า การเสื่อมของสุขภาพร่างกายความเครียดเรื้อรังอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพ เช่นความดันโลหิตสูงภูมิคุ้มกันต่ำ และโรคหัวใจ วิธีหยุดคิดวงเวียนกับอดีต การหยุดคิดถึงอดีตอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สามารถทำได้หากเราฝึกฝน และเปลี่ยนวิธีคิดของตนเองลองทำตามวิธีเหล่านี้ หนึ่ง ฝึกสติและการอยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติ mindfulness ช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดของตัวเอง โดยไม่ต้องจมอยู่กับมันลองฝึกหายใจลึกๆ และโฟกัสที่ปัจจุบัน เช่น นั่งสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที สังเกตสิ่งรอบตัวเช่นสีเสียงกลิ่น หรือสัมผัส ใช้เทคนิค ห้าถึงสี่ถึงสามถึงสองถึงหนึ่ง โดยระบุสิ่งที่คุณเห็น ห้า อย่างได้ยิน สี่ อย่างสัมผัส สาม อย่างได้กลิ่น สอง อย่าง และรับรู้รสชาติ หนึ่ง อย่าง สอง เปลี่ยนมุมมองต่ออดีต แทนที่จะมองว่าอดีตเป็นความผิดพลาด ลองคิดว่าเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้นถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ฉันสามารถใช้บทเรียนนี้ทำให้ชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร หากเพื่อนฉันอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ฉันจะให้คำแนะนำอย่างไร สาม เขียนบันทึกความคิดและความรู้สึก การเขียนช่วยให้เราปลดปล่อยความคิดออกจากสมองลองเขียนบันทึกเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณแล้วถามตัวเองว่า มีอะไรที่ฉันยังค้างคาใจ ฉันต้องการให้อดีตเปลี่ยนไปอย่างไร อะไรคือก้าวต่อไปของฉัน สี่ ฝึกขอบคุณสิ่งดีๆในปัจจุบัน การฝึกขอบคุณ gratitude ช่วยให้เรามองเห็นด้านบวกของชีวิตลองจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณทุกวัน เช่น วันนี้มีเรื่องอะไรที่ทำให้ฉันยิ้ม ใครคือคนที่ช่วยให้ฉันรู้สึกดี มีอะไรในชีวิตที่ฉันมองข้ามไปแต่ควรขอบคุณ ห้า ตั้งเป้าหมายและโฟกัสที่อนาคต การมีเป้าหมายช่วยให้เรามุ่งไปข้างหน้าแทนที่จะจมอยู่กับอดีต ลองกำหนดเป้าหมายเล็กๆ เช่น พัฒนาทักษะใหม่ๆ เช่นการเรียนรู้ภาษา หรือการออกกำลังกาย ลงมือทำสิ่งที่เคยลังเล เช่นสมัครงานใหม่ หรือเริ่มต้นโครงการที่เคยฝันถึง ตั้งเป้าหมายด้านสุขภาพจิตเช่นอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง หรือเข้าพบนักจิตวิทยา หก ตัดขาดจากสิ่งกระตุ้นความคิดเกี่ยวกับอดีต บางครั้งสิ่งแวดล้อมรอบตัวอาจเป็นตัวกระตุ้นให้เราคิดถึงอดีต เช่นรูปถ่ายเพลงหรือสถานที่ ลอง จัดบ้านใหม่เพื่อลบสิ่งที่ทำให้คิดถึงอดีต หลีกเลี่ยงการฟังเพลงที่ทำให้เศร้า เลิกติดตามโซเชียลมีเดียที่ทำให้คุณย้อนคิดถึงอดีต เจ็ด ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น หากคุณรู้สึกว่าการคิดวงเวียนกับอดีตกำลังทำลายสุขภาพจิตของคุณอย่าลังเล ที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญ เช่น พูดคุยกับเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจได้ ปรึกษานักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาทางอารมณ์ เข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนที่มีคนเคยผ่านประสบการณ์เดียวกัน บทสรุปใช้อดีตเป็นพลังในการก้าวไปข้างหน้า การคิดวงเวียนกับอดีตเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญ แต่แทนที่จะปล่อยให้อดีตฉุดรั้งเราไว้เราสามารถใช้มันเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนา และเติบโตอย่าลืมว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อมันได้ เริ่มต้นจากวันนี้ค่อยๆปล่อยวางอดีต และเปิดรับโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณ